สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับวาทิยาพาเพลินนะคะ ตอนนี้ค่ะแนนอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ รีสอร์ทเก๋ๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีภารกิจที่เราจะต้องมา sound check ค่ะ ในงานเอ่อ Honda Festival นะคะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวทีเดียวค่ะ
Honda Winter Festival
Honda Winter Festival นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวทีเดียวนะคะ ทีนี้เราเป็นนักร้องค่ะ เราเป็นนักร้องเราก็ต้องรักษาเสียงใช่ไหมคะ เราต้องหอบเอาผ้าห่มเอาผ้าพันคออะไรเนี่ยขึ้นมาทำให้เราให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ แนนก็เลยมีเคล็ดลับค่ะ มีวิธีที่ ทุกคน เห็นนั่งคุยแล้วค่ะ จะมีแนนก็มีวิธีค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนหายหนาวนะคะ โดยที่มือเรายังว่างอยู่ค่ะ มือเราสามารถจะไปจับไม้ได้ หรือว่าเราจะสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าได้ค่ะ โดยที่เรายังสามารถทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ค่ะวันนี้นะคะแนนมีวิธี ที่ออกมา
อ่ะแสดงวิธีสักทีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะแนนมีวิธี เก็บผ้าห่มค่ะ โดยที่ร่างกายเรายังอบอุ่นอยู่นะคะ แล้วก็ผ้าห่มเรายังดูเป็นระเบียบอยู่ค่ะ นี่ค่ะคือวิธีของแนน เป็นไงคะ ร่างกายอบอุ่นค่ะ ร่างกายเราอบอุ่นเหมือนเดิม แล้วมือของเราค่ะ ไม่ต้องถือผ้าห่มด้วยนะคะ เราก็สามารถเอามือของเราเนี่ยคุยโทรศัพท์ iPhone ได้ นี้ค่ะ <laughs> นะคะ
The boy, the boy, the boy. And the boy.
พอแล้ว นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มีเคล็ดลับแค่นี้นะคะมาบอกนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าแนนจะมีเคล็ดลับดูแลรักษาเสียงอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวมาเจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันเป็นเคล็ดลับที่ดูยากเย็นยังไงวะ เป็นเคล็ด
ยิ้มเออเออ
ไม่น่าจะมีฉลอมเนาะ เฮ้ยแย้เนี่ยเมื่อก่อนอะเป็นแฟนกับใคร โอ้ยดังมากเมื่อก่อนเด็กมหาลัย